สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับ เมื่อนี้นะครับผมมีรถมือสองมานำเสนอครับพ่อแม่พี่น้องครับ รถไถมือสองอิเซกินะครับ NT 554 ขนาด 54 แรงม้าครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ คันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นรถที่ลูกค้าเก่านะครับเพิ่นเอามา turn เพิ่นเอารุ่นใหญ่ขึ้นนะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับเนาะพ่อแม่รถจาก ประมูลพ่อแม่รถไอ้ย่ำมาครับพ่อแม่พี่น้องนะครับตัวนี้ก็เป็นรถที่ลูกค้าเพิ่นเอามา turn นะครับเอารุ่นใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเล่มเรียบร้อยนะครับมีเล่มมีชุดโอนเรียบร้อยทะเบียนบ่ขาดภาษีบ่ขาดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ คันนี้ทางบริษัทนะครับก็ได้รับเข้ามาแล้วก็ได้ทำการเก็บจุดรั่วซึมแล้วนะครับเก็บสีนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งรอบคันก่อนนะครับผมจะพาเบิ่งรอบคันก่อน นะครับเก็บจุดรั่วซึมแล้วนะครับ บริเวณขั้นหน้านะครับเก็บเรียบร้อยนะครับ มีการเก็บสีนะครับเพชรสีเก็บสีให้ใหม่นะครับ เก็บสีให้ใหม่นะครับ ด้านหลังนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ จุดรั่วซึมต่างๆนะครับไม่มีนะครับ พอมีเด้อพอมีน้องเด้อ ครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันก่อนเดี๋ยว สร้างซาจะดำเนินการแสดงนะครับ เริ่มเลยครับสตาร์ทเลย มียังละจัน ติดเซ็นเซอร์ ตัดเครื่องง่ายนะครับเร่งเครื่องให้ดูหน่อยครับ ฟังเสียงเครื่องด้วยพี่น้องเด้อ เสียงมันดังอันนี้ดังไปมีดแล้วพ่อพี่น้องดังกลบเล็กๆเดี๋ยวเก็บงานให้เดี๋ยวเก็บงานให้เพิ่มนะครับตัวนี้ดังนิดเดียวแก้ได้ง่ายๆ ตัวนี้นะครับ อายุการใช้งานประมาณ 1,750 ชั่วโมงตีสัก 1,800 ชั่วโมงอ่ะแล่นให้เบิ้งนะครับ เดี๋ยวสร้างสีแล่นให้เบิ้งครับพ่อพี่น้องนะครับ เกียร์บ่หอนนะครับ เกียร์บ่หอนนะครับ โอเคครับ ดูระบบไฮดรอลิกครับ ยกขึ้นครับ ระบบไฮดรอลิกแข็งงานปกตินะครับดูที่พวงมาลัยหมุนง่ายนะครับ พวงมาลัยหมุนง่ายนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดแล้วครับตัวนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว ครับถอยหลัง ดูยกหลังนะครับเดี๋ยวดูยกหลัง ยกวางครับ เดี๋ยวสั่งมาเบิ่งกด ว่าง ชึบ มันว่ามีน้ำหนักมันก็บ่ลงครับพ่อแม่น้องยกขึ้น โอเค ครับ คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ดูเลขชั่วโมงมันนะครับ ตัวนี้ 1,749 นะครับเดี๋ยวผมพาลองครับ จวดรถจักรอบ เกียร์ไม่หอนนะครับ ลองดูนะครับลองดู สองเพลา นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสองเพลาใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ สภาพก็ถือว่า 90% นะครับรถอายุ3ปีนะครับรถจดทะเบียน3ปีนะครับรถจดทะเบียน ปี61ครับรถจดทะเบียนปี61นะครับ ประมาณ3ปีนะครับรถคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับ 429,000 บาทนะครับ 429,000 บาทนะครับขายเงินสดหรือธกส.เท่านั้นนะครับ ขายเงินสดหรือธกส.เท่านั้นนะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่ศูนย์รถไถอิเซกินะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ แต่เดี๋ยวชากรครับพ่อแม่พี่น้องมีของแถมครับ ตัวนี้นะครับ 429,000 บาทนะครับ 429,000 บาท ผมแถมผาน5จาน24นิ้วมือ2ให้อีก1ชุดนะครับ แถมผาน5จาน24นิ้วมือ2ให้อีก1ชุดครับพ่อแม่พี่น้องครับซื้อไปใส่งานได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องไปซื้อหางเพิ่มนะครับผมแถมหางให้ นะเป็นหางมือ2 24นิ้วแท้ของอิเซกินะครับ แถมไปเลยนะครับ1ชุดนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ที่ 089-576-1986 089-576-1986 ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ของดีมีน้อยนะครับช้าอดหมดนะครับคันนี้ขายสดอย่างเดียวนะครับหรือว่าผ่านธกส.นะครับขายเงินสดหรือว่าซื้อผ่านธกส.ได้นะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวนี้นะครับรถ3ปีนะครับ 1,750 ชั่วโมงนะครับ3ปี 1,750 ชั่วโมงนะครับเก็บสีนะครับเก็บจุดรั่วซึมนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เก็บอันบูทใบมีดนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเก็บให้ไอ้ดังโก้เล็กโก้เล็กนะบ่ยากครับพ่อแม่พี่น้องแป๊บเดียวนะครับ ตัวนี้ NT 554นะครับ4สูบ นะครับ 2,800 ซีซีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ยกน้ำหนักหางได้ 1,300 กิโลกรัมนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังครับพ่อแม่พี่น้องนะครับคันนี้ตรวจเช็คระบบรอบคันเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกจุดแล้ว นะครับเก็บจุดรั่วซึมให้ทุกจุดแล้วนะครับตัวนี้พร้อมใส่เลยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพร้อมผานนะครับราคานี่พร้อมผานไปเลย ครับผาน5จาน24นิ้วมือ2ของอิเซกินะครับตัวนี้ให้ไปเลยครับ นะครับส่งฟรี100กิโลเมตรนะครับส่งฟรี100กิโลเมตรพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถเข้ามาเบิงได้ที่ ศูนย์รถไถอิเซกินะครับกาฬสินธุ์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพ่อแม่พี่น้องหรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์089-576-1986ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวพามาชมอีกจักรอบนึงนะครับ หางนะครับ เก็บจุดรั่วซึมเรียบร้อยแล้วนะครับมีกระบอกช่วยยกด้วยนะครับตัวนี้ติดตั้งไปพร้อมเลย กระบอกช่วยยกนะครับติดตั้งไปพร้อมนะครับ ไฟออกครบนะครับไฟออกครบนะครับดูเบาะนั่งนะครับไม่ขาดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นะครับไม่ขาดไม่แตกนะครับ เปลี่ยนกองโซล่าให้แล้วนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ บริเวณคานนะครับลูกหมากอะไรสภาพพร้อมใช้งานนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ดูในห้องเครื่องนิดนึงครับ ดูในห้องเครื่องนิดนึง ดูในห้องเครื่องนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับก็ อาจจะมีสนิมบ้างตามเวลานะครับ ครับใช้งานได้ปกตินะครับ ครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ รถ 1,750 ชั่วโมงครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ 429,000 บาทแถมฟรีผาน5จาน24นิ้วมือ2ของแท้จากอิเซกิครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ใช้งานกันไปยาวๆครับคันนี้ไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มนะครับซื้อไปแล่นลงหน้าได้เลยครับแล่นลงไฮเฮาได้เลยครับใส่งานได้เลยนะครับส่งฟรี100กิโลเมตรนะครับแถมผานไปด้วยนะครับ 429,000 บาทขายสดนะครับหรือผ่านธกส.ได้นะครับ บ่ได้รับจัดไฟแนนซ์เองนะพ่อแม่พี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องต้องติดต่อธกส.หรือว่าให้เฮาพาไปเฮ็ดเรื่องได้ นะครับหรือว่านะครับสิหอบเงินสดมาซื้อเลยก็ได้นะครับมีส่วนลดราคาต่อรองได้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ราคานะครับต่อรองได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ 429,000 บาทเท่านั้นนะครับรถ3ปี 1,750 ชั่วโมงนะครับ ฝากไว้ครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับ ถามหากันมาหลายนะครับช่วงบางยานี่ก็ถามกันมาหลายว่าบ่มีรถมือสองบ่มีรถมือสองบ่ตอนนี้มีมาแล้วครับตอนนี้มีมาแล้ว ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้มาแวะชมกันได้นะครับอยู่ที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้ 089-576-1986 ครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็สมมาพาควรครับพ่อแม่พี่น้องฝากไว้อีกหนึ่งคันครับรถแทรกเตอร์มือสองคุณภาพดีนะครับ เก็บงานเก็บจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยเฮ็ดสีใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามนะครับเล่มพร้อมชุดโอนพร้อมนะครับ ทะเบียนบ่ขาดภาษีบ่ขาดนะครับ โอนได้เลยจ่ายสดโอนได้ทันทีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝากไว้ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ